รัตน์ครับ จากกาฬสินธุ์เดินเลยครับยกนี้ยกที่3ครับแม่ต่างคนต่างพยายามเปิดเกมเดินเข้าหากันแล้วครับ
ดูว่ายกนี้เพชรน้องฟาร์มนี่พยายามจะเร่งเกมเดินเบียดเร็วขึ้นนะครับมีแข้งขวาต่อยขวา โอ้แดนพิฆาตก็รูปร่างดีชกในเกมตั้งรับจังหวะ2คอยบังคอยโต้คืนด้วยสายสวยๆนะครับแล้วก็มีหมัดนี่สลับมาดูวงในจะปล้ำได้หรือเปล่านะครับเพชรน้องฟาร์ม ดูลูกขวางโอ้โห
โอ้โห
มีศอกสลับด้วยแล้ววงในก็มีลูกขวางแล้วก็แทงสวยครับ
ดูครับ จังหวะใกล้ๆวงในเสียบเข่าเห็นแล้วครับเดี๋ยวดูครับว่าใครจะมีเขาเรียกว่า option เสริมครับจังหวะสับศอกใกล้ๆครับเอา ดูล็อกครับต่างคนต่างล็อก ใครครับไม่มีใครได้เปรียบแล้วครับกำลังยื้อกำลังรัดใช้พละกำลังกันอยู่ครับกรรมการเห็นแล้วว่าแม่ตีกันไม่ได้แล้วครับ ต้องดึงออกมาครับให้อยู่ระยะที่ออกอาวุธได้ครับเดินต่อครับ ฝ่ายแดงครับทางด้านของเพชรน้องฟาร์ม มีแข้งเปิดทางเข้าไปครับใจตรงกันอีกแล้วครับซ้ายกับขวาครับโอ้โหเตะหลุดดอกนี้แดนพิฆาตพยายามจะสวนมาเข้าไปครับขวางหน้าสับได้ไหม
นี่ครับโอ้โหสับได้ครับขวาของทางด้านแดนพิฆาตสับเข้าไปครับนี่ครับบวกโอ้จังหวะนี้ครับ
โอ้โห
โอ้โหถ้าโดนนี่มีสิทธิ์ลงไปครับช็อต2ช็อตที่บวกศอกกันครับดูวงในเพชรน้องฟาร์มกดหักลงมาไม่ชัดเจนกรรมการเบรกเกมอีกครั้งครับ
ดูว่าพยายามจะบวกนะครับ แดนพิฆาตนะครับหมัดบวกแล้วก็ศอกนี่ถือว่ายังอันตรายอยู่เพชรน้องฟาร์มขยับเข้าไปโอ้โหโดนแทงดอกนี้แล้ววงในนี่มีลูกขวางนะครับสร้างปัญหาให้กับเพชรน้องฟาร์มพอสมควรนะครับล็อกได้เดี๋ยวก็ตีไม่ได้นะครับโดนไล่แขนโดนขวางเอาไว้แดนพิฆาตนี่ก็มีการแก้เกมเตรียมตัวมาดีดูว่าการดูมวยการผ่านมวยทางภูธรก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับทรงมวยสวยด้วยครับ
โอ้โห ยืนมวยค่อนข้างแน่นเลยครับแล้วจังหวะเขาโดนล็อกจังหวะโดนเหนียวดึงลงมาในแกเอียงข้างครับไม่ให้หัวทิ่มไม่ให้ก้มหน้าครับเดี๋ยวมันเสียรูปเสียทรงเอาแล้วบวกใกล้ๆใกล้ๆเอายุบหรือเปล่าหมดหรือเปล่าล็อกได้ครับล็อกทางด้านของนี่ครับเพชรน้องฟาร์มล็อกแล้วตีแดนพิฆาตยังไงครับยืนตัวแข็งพยายามจะหาจังหวะสอดในสอดไม่ได้ก็แปดเหลี่ยมที่เป็นของเพชรน้องฟาร์มครับโอ้โห
โอ้โหเรียกว่าพอขวางไม่ได้นี่เหนื่อยเลยนะครับโดนจิ้มลำตัวไปด้วย
โอ้โหโอ้ย
ทำท่าจะหยุดจะช็อตเอาเลยครับเพชรน้องฟาร์มนี่เวลาฉายก็ฉายมาเป็นชุดเลยครับทั้งลำตัวทั้งใบหน้าแล้วก็ชนตลอดดูครับ
โอ้โห
แดนพิฆาตก็มีศอกนี่คอยบวกนะครับทัดมาลาแต่ยังไม่เข้าจุดเลยครับ
นี่ครับเตี้ยสั้นกว่าก็จริงครับแต่ว่าใช้ความแข็งแกร่งแข็งแรงเดินเบียดเดินชนเข้าไปครับแต่ว่าต้องระวังศอกของแดนพิฆาตด้วยครับดูครับซ้ายสับเข้าไปขวาฟันเข้าไปอีกทีขวางัดเข้าไปครับโอ้โหศอกขวาโอ้โหได้เลือดหรือเปล่าครับแตกหรือยังครับเสียบขวายัดเข้าไปครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห มัดขวาโอ้โห ดูครับ ยังเหนียวยังเหนียวยังไม่แตก
ศอกซ้ายเติมเข้าไปอีกทีครับซ้ายกันแลกกันคนละทีครับดึงบิดกระตุก
สับคืนเอาไม่ยอม โอ้โห
แล้วก็หมดยกเอาละ
มีคนละด้ามขวานคนละเล่มชกนะครับก็ add ไลน์เข้าไปได้ครับ add ไลน์ MD789 ครับนี่คือกลุ่มข่าวนะครับ ที่มีสมาชิกมากกว่า 3,700 กว่าคนครับอ้าวลุยต่อยกที่ 4 บนเวทีครับ
ดูครับ ยกที่4ครับ ขยับเดินไม่หนีแล้วครับทางด้านแดนพิฆาตโอ้จังหวะนี้ครับ ก็ยังเหมือนเดิมครับโอ้เพชรน้องฟาร์มอาศัยความแข็งแกร่งครับตัวเล็กกว่าแต่ว่าขึ้นคอตัวใหญ่โหนแล้วกดลงมาครับ
เรียกว่าแข็งแรงกว่านะครับจังหวะกดจังหวะล็อก เพชรน้องฟาร์มยังคงเบียดดูแดนพิฆาตก็จะมีลูกตั้งลูกแทงลูกขวางนี่แหละครับสู้แต่ถ้าดิ้นไม่หลุดนี่เหนื่อยครับโอ้โหดู
โอ้โห โอ้โห
ตัวเล็กก็จริงแต่แข็งแรงโหนเลยครับ
ดูครับนี่คือสิ่งที่หลายๆคนจับจ้องจับตาแล้วครับว่าแดนพิฆาตนี่ล่าสุดยืน4ยกนี่คือ2ไฟท์ที่แล้วครับก่อนหน้านั้นยก2ครับล่าสุดยก3วันนี้ครับมาถึงยกที่4ยกนี้ถือว่าเป็นจุดที่ต้องดูแล้วครับว่าพละกำลังของทางด้านแดนพิฆาตเป็นอย่างไรครับเพชรน้องฟาร์มไม่สนแล้วครับไม่วัดกำลังแล้วครับเดินลุยตามสไตล์ใส่เข้าไปครับ
เบียดเข้าไปนะครับปล้ำในถ้าตีได้เนื้อเน้นๆชุดหนึ่งนี่น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังเลยนะครับพอดูว่าแดนพิฆาตนี่เริ่มจะหมดเหมือนกันทีมงานนี่สั่งให้เดินให้เบียดนะครับแต่ไม่ไหวนะครับโอ้โหโดนลำตัวเข้าไปแล้วก็มีเข่าขวางแล้วก็แทงยัดไส้เอาแต่ยังมีฮึดนะครับมีลูกขวางแล้วก็แทงสู้เหมือนกันแดนพิฆาต
โอ้โห โอ้เข้าท้อง อ้าวมีลูกดื้อมีลูกดื้อมีลูกไม่ยอม
ไม่ยอมง่ายๆพอเริ่มแทงได้นี่เสียงเชียร์เข้ามาครับ
เอา
เนี่ยฮึดกลับมาอีกครั้งครับทางด้านแดนพิฆาตเสียบขวาครับหลังจากที่ตั้งรับมานานพอสมควรครับช่วงกลางยกนี้มาฮึดสู้วงในบ้างครับไม่ถอยแล้วครับทางด้านแดนพิฆาตครับแล้วดูครับหมัดขวาของเพชรน้องฟาร์มยังทำได้ดีต่อเนื่องครับดูวงในบ้างครับกดหักบิดหมุนกระตุกใครล้มครับไม่มีใครล้มครับเสียบขวายัดเข้าไปครับแดนพิฆาต
โอ้โหจังหวะนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นจังหวะสำคัญของทั้งสองคนแหละครับแม่อย่าเพลียงพล้ำอย่าพลาดกันแล้วกันครับถือว่าทั้งคู่ยังทำได้ดีครับแม่แดนพิฆาตนี่เร่งขึ้นมาได้สวยแล้วครับจับในเด้งตีครับแม่สถานการณ์นี้ต้องบอกว่าไล่บี้ตามขึ้นมาครับ หายใจรดต้นคอเพชรน้องฟาร์มเองก็พยายามจะฉีกหนีออกไปครับด้วยการปักหลักวางแข้งเสียบเข่าสู้ครับเอาดูครับเหลืออีก45 วินาทียกนี้
ก็เรียกว่าพยายามสู้ยิบตาเลยนะครับแดนพิฆาตเอาเริ่มจะตีได้ตีได้โอ้โหเสียงเชียร์นี่ก็หึมเวที
ไอ้ เสียบโอ้โห
มาโดนล็อกอีกเอาแล้วครับสถานการณ์ยังไงนะครับมาถึงตอนนี้นี่ก็ยังใกล้เคียงกันอยู่นะครับ
นี่ครับนี่ครับหมัดขวายังแรงเหมือนเดิมครับทางด้านเพชรน้องฟาร์มครับดูวงในอีกช็อตครับกดหักลงมานี่ครับตัวใหญ่เดินเสียบเดินแทงทำอะไรมันเห็นชัดแล้วครับแดนพิฆาต
โอ้โหมาขวา
ขยับเดินบ้างครับเบียร์เข้าไปโยกแข้งขวามา
โอ้โหเสียบในเอาดูครับชุดสุดท้ายก่อนหมดยกนี้จะเป็นของใครครับเสียบเข้าไปต่างคนต่างเสียบต่างคนต่างล็อกล็อก มา ระฆังดังครับหมดยกที่4โอ้โห
ดูครับแดนพิฆาตพยายามจะชิงเดินเดินเบียดเข้าไปเริ่มจะแทงได้เพชรน้องฟาร์มนะโอ้ดูล็อกนะครับดูจังหวะการล็อกแล้วก็เด้งตีเอาดูความแข็งแรงก็ดูหลักเหลี่ยมแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
นี่ครับพยายามจะเดินเบียดบ้างครับทางด้านแดนพิฆาตครับ ขยับโยกเข้าไปครับโอ้ยสายล้วงลำตัวครับขยับสลับขาแขว่งขวาคนละทีครับสาดเข้าไปขวายาวๆยังติดบังครับเตะขาไม่ถึงหมัดขวามาซ้ายโอ้ยซ้ายกับขวาแรกครับจังหวะนี้ครับ
โอ้โหไม่มีใครยอมใครแล้วครับ บรรยากาศสถานการณ์แบบนี้ครับใครได้รับการชูมือนี่มันชื่นใจแล้วครับเอาเหลืออีก2 นาทีกว่าๆยังมีโอกาสสำหรับทั้งสองคนครับ
เรียกว่าพอจังหวะล็อกได้นี่เพชรน้องฟาร์มจะล็อกได้ดีนะครับเริ่มกระโจนเข้าไปดูโอ้ปิดเหลี่ยมแล้วก็แทงสวยครับเอาละครับแดนพิฆาตแต่ว่าจังหวะนี้พอโดนล็อกนี่ทำท่าจะนิ่งไม่ได้นะครับต้องอาศัยหลักเหลี่ยมแล้วก็ลูกขวางมาช่วยทีมงานก็บอกให้เดินให้ชนอย่างเดียว
นี่ครับก็พยายามจะเดินแล้วครับทางด้านแดนพิฆาตครับแต่ว่าจะเดินแล้วก็แซงได้หรือไม่ครับดูครับขวางแล้วเสียบ จังหวะนี้ครับ บิดดึง แต่ว่าบิดมาแต่ว่ายังทำอะไรไม่ถนัดไม่ชัดเจนครับ เพชรน้องฟาร์มก็เหมือนจะมั่นใจในผลงานแล้วครับคุมเกมคุมสถานการณ์ครับรวบใต้ปีกดันเข้าเชือกอู้ไปรอเวลาเท่านั้นครับ
มาเหลือเชื่อครับแดนพิฆาตครับปลายยกที่แล้วนี่เร่งมาได้ดีเลยครับทำให้คนที่ร่วมขบวนมาเนี่ยรู้สึกแบบมีกำลังใจแล้วก็ใจชื้นขึ้นมาครับแต่ว่าออกมายกนี้ครับ มาคนละเรื่องเลยครับก็ต้องให้เครดิตทางด้านของเพชรน้องฟาร์มครับที่ออกมาเปิดเกมเดินล็อกในจับตีจนทางด้านของแดนพิฆาตนี่อึดอัดแล้วก็ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยครับไม่ทำไม่ได้อย่างที่ตัวเองต้องการครับบังลี
แดนพิฆาตเองก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับถึงจะแพ้วันนี้ก็ไม่เสียของแล้วครับ ก็ดูกันนะครับว่า ไฟต่อไปจะเป็นอย่างไรวันนี้ถือว่าทำหน้าที่ได้สมศักดิ์ศรีด้วยกันทั้งคู่เพราะ4 ยกที่ผ่านมานี่โอ้โหสู้กันอย่างสนุกเร้าใจมาจากกันก็ยกสุดท้ายนี่แหละครับ
ตรงนี้50 วินาทีครับ แดนพิฆาตครับแม่ ส่งสัญญาณแล้วครับภาษากายให้เห็นว่าขอยุติ ความสงบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับแม่วันนี้เขาพยายามสู้อย่างเต็มที่แล้วครับก็ถือว่าทำได้ดีมากๆครับ ขณะที่เพชรน้องฟาร์มครับก็จับตาดูดีแล้วครับเด็กคนนี้ครับ แม่ผลงานแล้วก็ฟอร์มการชกนี่พัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับ ไม่ว่าจะแพ้ชนะเราจะเห็นแล้วครับว่าจุดเด่นของเขาครับที่พัฒนาขึ้นมาครับ
เรียกว่าอาวุธมวยก็เริ่มจะหลากหลายมากขึ้นด้วยนะครับและความแข็งแรง รูปร่างจะไม่ค่อยสูงก็ตามนะครับแต่อาวุธมวยนั้นแรงแล้วก็แข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆตอนนี้สงครามบนเวทีนั้นสงบแล้วนะครับ รอเสียงระฆังยกสุดท้ายสิ้นยกสุดท้ายนั้นดังขึ้นครับ ครบ5 ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการธงชัยทองเสวกนะครับเดินเก็บใบคะแนนแรกนะครับ ใบคะแนนที่2ใบคะแนนสุดท้ายนะครับแล้วก็หันไปชูมือให้ เพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์ muaythai นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกดู